ฝนตกหนักในภาคใต้ทำให้สุราษฎร์ธานีเป็นที่ที่น้ำท่วมแล้วเจ็ดอำเภอการรถไฟต้องปิดเส้นทางบางช่วงเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ฝนตกหนักทำให้สุราษฎร์ธานีอ่วนแล้ว ภาคใต้ฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนทำให้น้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่รวมเจ็ดอำเภอคืออำเภอท่าชนะอำเภอไชยาอำเภอท่าฉางอำเภอวิภาวดีอำเภอดอนสักอำเภอกาญจนดิษฐ์และอำเภอคีรีรัฐนิคมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้านผลกระทบไปถึง ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือนหรือ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม คนที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วม แต่นี้เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นการจัดการเหตุการณ์อุทกภัยก็ไม่ค่อยมีความสำเร็จเท่าไหร่ทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องเผชิญกับความเสียหายและความสูญเสียอย่างต่อเนื่อง แต่นี้เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เป็นผู้อำนวยการจังหวัดได้ประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดและมีข้อสั่งการเร่งด่วนให้ทุกอำเภอจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อประสานองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นให้เตรียมกระสอบทรายสำรวจจุดเสี่ยงและติดตั้งป้ายแจ้งเตือนจัดชุดเคลื่อนที่เร็วและเร่งระบายน้ำในพื้นที่สำคัญ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ให้ข้อแนะนำว่าผู้ป่วยติดเตียงและประชาชนที่ได้รับผลกระทบต้องเตรียมจุดอพยพกลุ่มเปราะบางเพื่อดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่นี้เป็นการจัดการเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จเท่าไหร่เพราะน้ำท่วมยังคงเพิ่มขึ้นและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกด้วย และนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด การรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.ต้องปิดเส้นทางระหว่างสถานีช่องเขาสถานีร่อนพิบูลในวันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากน้ำท่วมรางบริเวณหลักกิโลเมตร เจ็ดเจ็ดห้า ห้า เจ็ดเจ็ดหก สาม สูงประมาณ สิบห้า เซนติเมตรทำให้สภาพทางไม่ปลอดภัยต่อการเดินรถรฟท.ได้ปรับรูปแบบเดินรถรวม หก ขบวนขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า แปดสิบหก งดเดินช่วงชุมทางทุ่งสงนครศรีธรรมราชและจัดรถยนต์รับส่งผู้โดยสารแทนขบวนท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า สี่สี่หก และ สี่สี่เจ็ด สี่สี่แปด มีการปรับต้นทางปลายทางและตัดช่วงการเดินรถบางตอนขบวนท้องถิ่น สี่สี่เจ็ด สี่สี่แปด งดเดินระหว่างชุมทางหาดใหญ่ชุมทางทุ่งสง ผู้โดยสารจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ต้องการเดินทางไปนครศรีธรรมราชหาดใหญ่และพื้นที่ตอนล่างต้องตรวจสอบตารางเดินรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ถ้าฝนหยุดตกคาดว่าระดับน้ำจะค่อยๆลดลงและสถานการณ์จะคลี่คลายภายใน หนึ่งถึงสอง วันจังหวัดขอให้ประชาชนติดตามประกาศแจ้งเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ความเสียหายจากน้ำท่วมนี้จะทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการจัดการเหตุการณ์อุทกภัยและการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนควรจะมีการเตรียมความพร้อมอย่างดีและมีการจัดการเหตุการณ์อุทกภัยอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันและลดความเสียหายให้น้อยที่สุด แต่นี้เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นความเสียหายจากน้ำท่วมนี้ยังคงเพิ่มขึ้นและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกด้วยทำให้เราเห็นถึงความจำเป็นของการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดยังไงกับการจัดการเหตุการณ์อุทกภัยในประเทศไทย คิดว่ามีทางการที่ดีกว่าหรือไม่มีข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำใดบ้างที่คุณคิดว่าจะช่วยลดความเสียหายให้น้อยลงได้บ้างหรือไม่ มาถามตัวเองและแบ่งปันเพื่อการพัฒนาการจัดการเหตุการณ์อุทกภัยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกันเถอะ